สิ่งที่คุณทำอยู่ไม่มีความหมายไม่ประสบความสำเร็จขอให้เปลี่ยนพล็อตเพราะประชาชนเบื่อพล็อตซ้ำละครจะไม่ได้เรตติ้งยุบพรรคตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ยุบพรรคยัดคดีเนี่ย
อืม ค่ะ
ประชาชนเบื่อเนาะ
อืม
เบื่อแล้วเรตติ้งตกคนไทยไม่ได้รับประทานหญ้า
ค่ะ
รับประทานสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ใช่
เมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่หลังจากที่ศาลเนี่ยเพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งของคุณช่อพรรณิการ์ วานิชเนี่ยนะครับตลอดชีวิตนะฮะ
หลังจากคำพิพากษาเพิกถอนสิทธิ์ตลอดชีวิตของนักการเมืองที่ชื่อพรรณิการ์ วานิชนี่ไม่ใช่เวลาของการร้องไห้เสียใจแต่คือเวลาของการต่อสู้สิทธิที่ไม่มีใครพรากไปจากเราได้ก็คือสิทธิในการทำงานการเมืองสร้างสังคมที่ดีกว่านี้เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานคนไทยของเราทุกคน
การโดนตัดสิทธิ์ค่ะ หลายคนมองว่าจริงๆแล้วมันควรเป็นศาลหรือประชาชนที่ที่แบบตัดสินใจตรงนี้ค่ะ พี่ช่อมองไงบ้างคะ
เบสิกทุกคนรู้ถ้าคุณทำผิดกฎหมายคุณขึ้นศาลศาลตัดสินถ้าคุณผิดคุณรับโทษนั่นคือศาล
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ปัญหาอยู่ตรงนี้สำหรับนักการเมืองโดยเฉพาะนักการเมืองที่ลงเลือกตั้งชีวิตคุณจะจบหรือไม่จบต้องอยู่ที่ปลายปากกาของประชาชนประชาชนต้องเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของนักการเมือง
อืม
ไม่ใช่องค์กรอื่น
แล้วเมื่อไหร่ประชาชนถึงจะได้เรื่องจริงอะคะ
นี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องทำพรรคการเมืองเพราะเรารู้สึกว่าประเทศนี้ทำไมมันไม่เห็นหัวประชาชนเลยวะ
หรือ
<laughs> คือเรารู้สึกว่าเรามันไม่มีความหมายเลยหรอในประเทศนี้ใช่ไหม
โอ้ ใดๆก็คือเราก็มองว่าเสียงประชาชนสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่
อืม จริยธรรมกับเสียงประชาชนอันไหนสำคัญมากกว่ากันคะ
มันอยู่ที่ว่าจริยธรรมใครตัดสินใครเป็นคนตีความ
อืม
กฎหมายนี่มันชัดมันเขียนมาเป็นข้อข้อ
ค่ะ อืม
แต่จริยธรรมเนี่ยมันไม่ได้ชัดแบบศีลห้าข้อนะคะข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ข้อสองห้ามลักทรัพย์จริยธรรมนักการเมืองเนี่ยมันเขียนไว้ก็จริงแต่มันจะเขียนไว้กว้างๆเช่น
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
คุณต้องธำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอ่ะทีนี้ตีความแล้ว
อ๋อ อะไรที่แสดงว่า
คุณช่อพรรณิการ์โพสต์ Facebook เมื่อสิบสามปีที่แล้วเนี่ยไม่ธำรงประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อ๋อ
คดีนี้เนี่ยเกิดตั้งแต่สมัยเราเป็นสสใหม่ๆนู่นเลยนะคะเลือกตั้งปีหกสอง
ค่ะค่ะอ๋อ
ก็มีการไปขุด Facebook ของเราช่อรับปริญญาปีห้าสามคือเป็นรุ่นพิเศษเข้าปีหนึ่งก็คือรัฐประหารสี่เก้าแล้วก็จบปีสี่ก็คือเหตุการณ์เมษาพฤษภาห้าสามพอดีการรับปริญญาก็เกิดขึ้นในปีห้าสามรูปรับปริญญาก็คือช่วงนั้นแหละแล้วก็เป็นรูปที่เราจะไม่พูดถึงมาละกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกศาลตัดสินไปแล้วนะคะพอเราเป็นสสปีหกสองเนาะก็เกิดการขุดรูปนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่า
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืมอืมอืม อืม
รูปนี้เนี่ยหมิ่นสถาบันนะคะเรื่องนี้ก็ถูกดำเนินคดีเป็นเรื่องยาวมากเป็นคดีหลายปีการดำเนินคดีเนี่ยมันแบ่งเป็นสองส่วน
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนโทษอาญาเขาตอนนั้นตั้งเป็นพรบคอมไม่ได้ตั้งเป็นหนึ่งหนึ่งสองบอกว่าผิดพรบคอม
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
กระทบความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือเป็นโทษบอกว่าผิดจริยธรรม
อืม
ซึ่งพรบคอมเนี่ยโทษติดคุก
ค่ะ
ส่วนผิดจริยธรรมเนี่ยโทษสูงสุดมันคือตัดสิทธิ์อยู่ที่ว่าตัดสิทธิ์กี่ปี
อ๋อ
ซึ่งโทษอาญาพรบคอม ยกคือศาลยกฟ้องบอกว่าไม่ผิดนะคะแต่ที่ตัดสินล่าสุดเนี่ยก็คือบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่ไม่ผิดอาญาแต่ผิดจริยธรรม
ไม่ผิดอาญาแต่ผิดจริยธรรม
ค่ะดังนั้นก็เลยโดนตัดสิทธิทางการเมือง
นะคะ โดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
มันมีบางคนนะที่รู้สึกสะใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่ช่อรู้สึกไงบ้างคะ
เป็นเรื่องปกตินักการเมืองเนี่ยมีคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะเราเป็นนักการเมืองถ้าแค่คนเกลียดเรารับไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นนักการเมืองให้ไปนอนอยู่บ้านกินสมบัติพ่อแม่นะคะสำหรับคนที่สะใจอ่ะช่อคิดว่าสะใจที่ช่อโดนไม่เป็นไรแต่
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นิดเดียวก็คืออยากให้มองให้กว้างขึ้นอีกนิดแล้วก็
ค่ะ
ลองคิดดูว่ามันแฟร์หรือเปล่าไม่ใช่สำหรับช่อ
อืม ค่ะ
สำหรับใครก็ตามสำหรับคุณปารีณาที่โดนมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยที่โดนมาก่อนหน้านี้ว่า
อืม ค่ะ อืม
เขาทำผิดอาญาก็เรื่องหนึ่งเนาะ
ค่ะ
คือไปฆ่าคนอุ้มฆ่าค้ายาเสพติดใดๆเนี่ย
อ๋อเกี่ยวพันทุจริตอะไรเงี้ยเออ
อันนั้นมันก็ นั่นมันก็คือโทษอาญาคุณก็ติดคุกคุณก็อะไรไป
ค่ะ อืม
แต่อันเนี้ยมันคือเรื่องจริยธรรม
แล้วถ้าถามว่าคนมีอำนาจเนี่ยทำให้เราอ่อนแอ ในความจริงเราอ่อนแอไหมคะ
ดูหน้าดิฉันแล้วรู้สึกฉันอ่อนแอลงไหมคะ
ไม่เลยค่ะ รู้สึกว่า <chuckles> เชียร์ดีกว่าค่ะ ชนดีกว่า โอ
ก็จะต้องเชียร์เสร็จแล้วก็บอกไปยังผู้มีอำนาจนะคะพร้อมจิบโมฮิโต้ส้ม
้ ค่ะ ว่า
สิ่งที่คุณทำอยู่ ไม่มีความหมายไม่ประสบความสำเร็จขอให้เปลี่ยนพล็อตเพราะประชาชนเบื่อพล็อตซ้ำละครจะไม่ได้เรตติ้ง
อ๋อ
ขอให้เปลี่ยนพล็อตเปลี่ยนผู้กำกับแล้ววงการบันเทิงจะพัฒนาขึ้นค่ะ
ค่ะ <chuckles> อันนี้พูดถึงวงการบันเทิงนะไม่ต้องตกใจ
เออนี่พูดถึงวงการบันเทิง
อ๋อหมายถึงว่าละครเรื่องใหม่บ้างละครรีเมคแบบขี้เกียจดูแล้ว
เออ คือประเภทรีเมคแบบยุบพรรคตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ยุบพรรคแยกคดีเนี่ยประชาชนเบื่อเนาะเบื่อแล้วเรตติ้งตก
อืม ค่ะ อืม คนดูมันเปลี่ยนทัศนคติแล้ว
ใช่คนไทยไม่ได้รับประทานหญ้า
ค่ะ
รับประทานสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ใช่ การที่พี่ช่อโดนตัดสิทธิ์แบบนี้ค่ะ มองว่าความผิดพลาดหรือว่าปัญหาจริงๆมันอยู่ตรงไหนคะ
เราไม่ได้อยากให้มองตัวคดีที่ตัวเราเฉพาะเพราะอย่างที่บอกนักการเมืองโดนหลายคนไม่ใช่ดิฉันโดนคนแรกและจะไม่ใช่คนสุดท้าย
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ต้องมีอีก
มันปัญหามันอยู่ที่โครงสร้างของกระบวนการยุติธรรมและศาลคือเราเคารพศาลเวลาศาลตัดสินตามกฎหมายแต่ว่าเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องที่กว้างมากไม่ได้หมายความว่าจริยธรรมหรือจรรยาบรรณไม่มีความสำคัญปัญหาก็คือใครเป็นผู้ตัดสิน
ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ
บรรทัดฐานอยู่ตรงไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่ใครถูกตัดสิทธิ์ใครไม่ถูกตัดสิทธิ์เรื่องนี้มันคือการมองไปไกลขนาดนั้นว่าตกลงเราควรใช้คำว่าจริยธรรมเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มาตัดสินอนาคตของนักการเมืองจริงหรือไม่
เอาจริงๆมันก็เป็นโครงสร้างเนาะ ปัญหาอยู่ที่โครงสร้างเหมือนกับเรื่องปากท้องอ่ะ
ใช่
คนชอบถามว่าทำไมคนไทยจน
เออ
โครงสร้างมันไม่เลิศ
ใช่ไหม
กระเทยไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้กระเทยไม่ไหว
คือ ถามว่า ปัญหาปากท้องฉันจนเพราะว่าฉันขี้เกียจทำงานเหรอ
มันก็ทำงานทุกวัน
คือฉัน ฉันสวยไม่พอเลยหาเงินได้ไม่พอกิน
อ๋อ ค่ะ
ไม่คือประเทศนี้มันไม่อนุญาตให้คุณได้ลืมตาอ้าปากเพราะว่าอะไร
อืม
โครงสร้างเศรษฐกิจมันเอื้อกับทุนใหญ่มันเอื้อกับคนที่รวยอยู่แล้วที่ทำให้รวยได้ง่ายขึ้นส่วนคนจนมันแทบจะไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ไงเหมือนเนี่ยคนจนมีสิทธิ์ไหมคะใช่ไหม
ใช่อืมค่ะ อืม ค่ะอืม จริง <chuckles> มันเหลื่อมล้ำอยู่แล้วชัดเจนค่ะ
คือมันเป็นคำถามที่ตรงใจนะ มันตรงใจใช่ไหมว่า พอคุณเกิดมาเป็นคนจนในประเทศนี้
อืมอืม
คุณไม่มีสิทธิ์อะไรเลยลืมตาอ้าปากไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
เนี่ยมันก็คิดว่าที่มันไวรัลมันไม่ใช่ความหยาบคายอะไรมันเป็นเพราะว่ามันทัชใจว่า
ค่ะ อ๋อ ใช่
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะในประเทศนี้
อ๋อเนาะ